สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องของคติประจำใจที่เราควรจะมีไว้ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะครับบางคนอาจจะฟังดูแล้วคิดว่ามันเป็นเรื่องของคำที่เท่ๆหรือคำที่เราจำมาเพื่อที่จะพูดให้ดูดีแต่ในวันนี้คลิปนี้จะมาเล่าสู่กันฟังครับว่าการที่ในการใช้ชีวิตของเราเนี่ย การที่เรามีคติประจำใจอะไรที่เรารู้สึกว่าเราชอบแล้วก็มันเป็นวิถีหรือเป็นตัวตนเป็นแนวทางของเราที่เราสามารถใช้ยึดมั่นในการที่เราจะดำรงชีวิตต่อไปนะครับมันจะเป็นสิ่งที่ดีงามมากนะครับที่จะช่วยให้เรารอดพ้นจากวิกฤตหรือเป็นตัวที่จะฉุดหรือผลักดันเราให้เราสามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้นะครับอย่างมีสติแล้วก็มีพลังใจมีแรงแล้วก็กำลังในการที่เราจะก้าวต่อไปนะครับพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ คติประจำใจก็อยากจะแนะนำให้แต่ละคนเนี่ยนะครับลองไปศึกษาลองไปดูอาจจะเป็นคำพูดที่เรารู้สึกว่ามันประทับใจมันกระชากวิญญาณของเราออกมาได้เลยมันใช่ตัวตนของเราแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เราคิดที่เราพึงที่จะระลึกถึงเวลาที่เราเกิดปัญหาเวลาที่เราท้อแท้เวลาที่เราเกิดข้อขัดข้องหรือหมดซึ่งกำลังใจในการที่เราจะดำเนินชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เราไม่เพียงแค่จำแล้วก็เอามาพูดให้มันดูสวยหรูอย่างเดียวเท่านั้นแต่ว่าในชีวิตของคนคนเราเนี่ยนะครับแนะนำเลยนะครับว่าเราควรจะมีหลักยึดมีคติประจำใจที่เราควรจะต้องเอาไว้ใช้เผชิญกับนานานับประการเวลาที่เรารู้สึกว่าเราอ่อนแรงลงนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่น ในตัวของผมเองเนี่ยนะครับในการดำเนินชีวิตที่ผ่านมาก็จะมีคติประจำใจที่ยึดถือมาโดยตลอดนะครับอยู่2คติด้วยกันนะครับสำหรับคติประจำใจคติแรกเนี่ยมาจากสโลแกนของจอห์นนี่วอลเกอร์นะครับก็คือคำว่า keep walking keep walking หรือว่าเดินต่อไปคำว่า keep walking เนี่ยรู้สึกหลงรักเมื่อไปเจอแกนของจอห์นนี่วอลเกอร์ตรงนี้ขึ้นมาทันทีนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยในชีวิตของเราไม่ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นนะครับไม่ว่าเราจะเผชิญกับปัญหาอะไรต่างๆก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วนะครับเมื่อเรายึดหลัก keep walking หรือว่าเดินต่อไปเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ส่งพลังมายังเราว่าสุดท้ายแล้วนะครับเราจะท้อเราจะเผชิญกับปัญหาอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ ในที่สุดชีวิตคนเรามันก็จะต้องดำเนินต่อไปวันยังค่ำนะครับมันไม่มีวันที่เราจะท้อถอยหรือเราจะคิดอะไรในเชิงที่ไม่ดีนะครับไม่ว่ามันจะล้มลุกคลุกคลานไม่ว่ามันเหนื่อยยากท้อแท้สักเพียงใดแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็จะ มีลมหายใจแล้วเราก็ยังไงชีวิตมันก็จะต้องเดินต่อไปอยู่วันยังค่ำเดินไปแบบเสียใจเดินไปแบบท้อแท้เดินไปแบบหมดกำลังใจเดินไปแบบหมดสิ้นไร้ไม้ตอกยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ยังต้องดำเนินชีวิตต่อไปอยู่ดีนะครับดังนั้นแล้วในเมื่อมันจะมีชีวิตต่อไปนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องมีคติยึดประจำใจว่า keep walking นั่นคือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็จะต้องเดินต่อไปเราจะต้องเดินต่อไปจะล้มลุกคลุกคลานจะผิดหวังจะคาดหวังอะไรแล้วผิดหวังหนักรุนแรงขนาดไหนก็ตามเนี่ยเมื่อเรานึกถึงสโลแกนนะครับที่เรามาเป็นคติประจำใจของเราแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เรารับได้และในที่สุดเราก็ก้าวเดินต่อไปว่าชีวิตเราเนี่ยมันต้องเดินต่อไปมันต้อง keep walking อย่างไรก็ตามครับ ในวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นในห้วงชีวิต แต่ละคนมันจะมีความหนักเบาไม่เท่ากันนะครับสโลแกนของคติประจำใจที่ keep walking ที่ยึดถือมาโดยตลอดเนี่ยนะครับเกิดสั่นคลอนขึ้นมาครั้งหนึ่งนะครับในชีวิตในเรื่องของการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานอะไรต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยมันมีห้วงที่เกิดวิกฤตพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกต่างๆนะครับมันทำให้เกิดความท้อแท้มันเกิดทำให้เกิดความผิดหวังเกิดความท้อใจในการที่เราจะดำเนินชีวิตต่อไปเราไม่รู้ว่าเราเจอกับมรสุมหรือปัญหาชีวิตต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราจะทำอย่างไรนะครับก็นึกถึงคติชีวิตขึ้นมาว่า keep walking ยังไงมันก็ต้องเดินต่อไปเรามีแรงเดินต่อจริงๆครับแต่บางครั้งปัญหาที่มันหนักหน่วงหรือความผิดหวังหรืออะไรต่างๆที่มันเข้ามาเป็นอุปสรรคในการฉุดรั้งเนี่ยนะครับมันทำให้การ keep walking ที่เป็นคติประจำใจเนี่ยมันเดินไปข้างหน้าก็จริงแต่มันก้าวด้วยความที่ว่ามันช้าลงมันเหนื่อยลงนะครับตรงนั้นได้มีโอกาสพบเจอกับ รุ่นพี่นะครับที่เคารพนับถือท่านหนึ่งนะครับท่านเข้าใจในเรื่องของ ความที่เราท้อแท้ผิดหวังที่มันเจอมาเป็นมรสุมค่อนข้างที่จะเรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอย่างแรงในชีวิตนะครับเราก็บอกแล้วว่าเราถือคติ keep walking แต่วันนี้มันเริ่มอ่อนล้าเหลือเกินก็เลยได้คติในเรื่องของแนวคิดนะครับในอีกอันนึงมาเสริมนั่นก็คือคำว่า these too shall pass นะครับหรือว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอันนี้มันเกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวมันก็จะต้องผ่านไปนะครับก็เปิดใจรับทันทีครับ these too shall pass นะครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปคือมันดึงสติเรากลับมาครับเราเดินต่อไปก็จริงแต่ด้วยความอ่อนล้านะครับ ปกติเนี่ยถ้าเราอยู่ในภาวะของ ความที่เรา ดำเนินชีวิตตามปกติแล้วเนี่ยนะครับเราก็คงคิดได้นะครับเราก็คงมีกำลังใจต่างๆแต่เมื่อมันเกิดการท้อแท้ขึ้นมาบางครั้งเนี่ยนะครับการที่เราจะดึงกำลังใจหรือแรงต่างเข้ามาเนี่ยมันต้องมีอะไรที่มา กระชากในส่วนของวิญญาณอะไรของเราแนวคิดตรงนั้นกลับมานะครับแล้วก็ ตัวที่เข้ามาช่วยกับ Keep Walking ในการที่จะก้าวข้ามผ่านมรสุมชีวิตนะครับที่เรียกว่าหนักหน่วง ในระดับที่สูงๆมากครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้ก็คือนะครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปจริงๆมันเป็นสัจธรรมครับนะครับทุกวันนี้พอยึดถือ keep walking แล้วก็ this too shall pass หรือว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วในที่สุดนะครับเมื่อเวลาผ่านไปมันก็ผ่านไปจริงๆครับมันไม่ได้เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็คงทนของมันอยู่อย่างนั้นนะครับมันผ่านไปแล้วเมื่อเรานึกย้อนกลับไปในตอนนั้นก็คือว่าดีที่มีคติเสริมเข้ามาช่วยในการดำเนินชีวิตของเรามาสร้างเป็นกำลังใจนะครับมันทำให้เรา มีความสุขุมมากขึ้นเราก้าวเดินต่อไปแม้จะช้าหน่อยแต่เราก็เดินต่อไปภายใต้ความเชื่อมั่นที่ว่าเอาเถอะมันเกิดได้มันก็ผ่านได้มันก็ดับได้ทุกอย่างนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันเมื่อเกิดขึ้นมาเดี๋ยวมันก็ดับไปก็ต้องขอขอบคุณนะครับรุ่นพี่ท่านนั้นนะครับที่มาร่วมส่งกำลังใจให้กันนะครับในการที่จะเผชิญกับมรสุมแล้วก็ปัญหาชีวิตทำให้ต่อสู้แล้วก็เมื่อวันเวลาผ่านมานะครับเรามองย้อนกลับไปนั่นก็คือเป็นเรื่องของสัจธรรมแล้วก็แนวคิดดีๆที่มีการส่งต่อถึงกันและกันนะครับแล้วก็เกิดประโยชน์ช่วยฉุดชีวิตต่างๆให้มีประกายนะครับแล้วก็มีกำลังใจในการที่จะก้าวเดินต่อไปนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับทุกๆท่านว่าคติประจำใจหรือคติที่เราใช้ยึดถือในชีวิตเนี่ยอย่างน้อยขอให้มีหนึ่งอย่างนะครับเมื่อใดก็ตามที่เราเกิดรู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้วนะครับขอให้คติประจำใจตรงนี้มันเข้ามาค้ำยันแล้วก็มาฉุดเราไปนะครับยังมีอีกหนึ่งอันนะครับที่ตัวผมเองเนี่ยใช้เป็นคติประจำใจมาโดยตลอดอีกอันหนึ่งเป็นสโลแกนง่ายๆนะครับก็คือมาจากชื่อเพลงครับของ The Eagles นะครับก็คือ take it easy take it easy ครับนั่นคืออย่าไปจริงจังอะไรกับบางอย่างหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากจนเกินไปนะครับให้ go easy หรือว่า take it easy นะครับให้ชิลๆให้สบายๆให้มองรู้ว่ามันเป็นของมันอย่างนั้นนะครับให้เรา มีจังหวะจะโคนต่างๆในการที่เราจะดีลกับปัญหาเผชิญกับอะไรที่ไม่ซีเรียสหรือไม่ไป คิดอะไรที่มันเยอะมากจนเกินไปนะครับซึ่ง take it easy เป็นอีกหนึ่งคติประจำใจนะครับที่ช่วย ในการที่เราทำงานเวลาที่เราเผชิญกับความรู้สึกอะไรต่างๆที่อาจจะดาวลงไปบ้างกระทบไปบ้างนะครับหรือว่าเราอาจจะแคร์อะไรมากเกินไปบ้างนะครับมีอะไรต่างๆที่เราอาจจะคิดเยอะเกินไปบ้างอะไรบ้างในบางห้วงเนี่ยนะครับเราก็พูดกับตัวเราเองเลยครับว่า take it easy นะครับ take it easy นะครับก็คือ เอาเหอะนะครับอย่าไปซีเรียสอะไรกับมันมากนักนะครับก็ประมาณนี้ราวๆนี้นะครับมันก็สามารถที่จะเดินต่อได้นะแล้วอันนี้ก็เป็นคติประจำใจอีกอันหนึ่งนะครับที่เวลาที่เผชิญกับอะไรต่างๆที่สะดุดบ้างอะไรบ้างไม่เต็มที่ไม่ perfect บ้างไม่สมบูรณ์บ้างอะไรบ้างก็อย่าไปซีเรียสมองข้ามอะไรบางอย่างไปบ้างนะครับอย่าไปติดยึดอย่าไปเยอะอย่าไปคาดหวังอะไรมากจนเกินไปบางอย่างที่เราคาดหวังมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังเรา perfectionist เรา เล็งผลเลิศอะไรต่างๆแต่เมื่อมันไปไม่ถึง 90% 100% มันอาจจะได้ 50 60 70% นะครับต่างๆก็แล้วแต่ด้วยปัจจัยภาวะแวดล้อมที่มันไม่ได้เอื้ออำนวยหรือมันเป็นตัวฉุดรั้งทำให้มันไม่ไปบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่เราคาดหวังเอาไว้ก็อย่าไปซีเรียสนะครับในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของกระบวนการในการพัฒนาปรับปรุงแต่ในจังหวะนั้นก็ take it easy อย่าไปซีเรียสกับมันปล่อยมันไปนะครับปล่อยมันไปมันเป็นของมันอย่างนั้นก็อย่าไปติดยึด นะครับหรืออย่าไป คิดแล้วก็ หมกมุ่นตัวเองอยู่ในครุ่นคิดอยู่ในวังวนของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นว่าเอ๊ะทำไมมันไม่อย่างนั้นทำไมไม่ได้ทำไมต้องได้เท่านั้นเท่านี้อะไรต่างๆใช้ชีวิตแบบนั้นยากเกินไปนะครับมันจะทำให้ตัวเรานี้ซีเรียสกับในเรื่องทุกๆอย่างรอบๆตัวชีวิตยังมีอะไรที่เบิกบานที่สนุกสนานรอเราทำอยู่อีกตั้งมากตั้งหมายนะครับถ้าเราไปจริงจังกับในทุกเรื่องไปคาดหวังกันในทุกเรื่องแล้วไม่ยอมรับในเรื่องของการไม่บรรลุเป้าหมายบ้างนะครับในบางส่วนหรือบางเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างยากขึ้นนะครับพูดง่ายๆก็คือว่ามีความสุขยากขึ้นนะครับจมอยู่กับห้วงของความกังวลพะวงหรืออะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดอะไรขึ้นมาปุ๊บ take it easy นะครับเมื่อถึงทางตันเมื่อหมดกำลังใจเมื่อมีอุปสรรคนานาประการทุกอย่างที่เข้ามาก็ keep walking เพราะว่าชีวิตต้องดำเนินต่อไปนะครับและวันนี้ก็เป็นการส่งต่อนะครับแนวคิดดีๆที่จะเป็นพลังให้กับทุกคนนะครับ เชื่อเถอะครับว่าเมื่อเรายึดถือแล้วเรานึกถึงคำที่เป็นคติในการดำรงชีวิตของเราขึ้นมานะครับมันจะทำให้เราเกิดพลังมันจะทำให้เรามีสติมันจะทำให้เราเห็นภาพแล้วก็ทำให้เราพร้อมที่จะเผชิญกับอุปสรรคนานานับประการได้อย่างมีพลังในตัวที่มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วมันจะฉุดเรา มันจะผลักดันเราให้ก้าวต่อไปข้างหน้าได้อย่างมีอนาคตนะครับแล้วก็ที่สำคัญมีความสุขนะครับในการดำเนินชีวิตด้วยเอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเรื่องดีๆเอาไว้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ